ครับ วันนี้ก็จะ ทำการ ฝังท่อนะครับ ก็ เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งของของสวนนะครับปกติ ทางมันขาดนะครับ ก็เลยต้องต้องซ่อมใหม่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนจุดฝังท่อนะครับ ก็รอบนี้ก็จะใช้ท่อ ซีเมนต์ขนาด หนึ่งขนาดหนึ่งเมตรนะครับ ท่อร้อยนะครับก็เรียกว่าท่อร้อย ก็ใช้หกท่อนะครับรอบนี้ ก็ เป็นการฝัง เพื่อข้ามมาอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการลำเลียงโดยใช้ ตัวปอปลานะครับ เพื่อเกี่ยวท่อ มาวางแนวท่อนะครับ อันนี้เป็นการวางท่อแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้มีโครงเหล็กไม่ได้มี พื้นอะไรทั่วไปนะครับ ก็ น้ำก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็ ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะพอสมควรในช่วงช่วงที่น้ำหลากนะครับ ก็ต้องใช้ท่อที่ ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ อพอดีแมคโครเขาว่างอยู่พอดีนะครับ ก็เลย จากการปรับแต่งพื้นที่ แปลงข้างๆนะครับก็เลยเอามา ช่วยให้ฝังท่อให้ด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงสุราษฎร์สองนะครับ อายุ เจ็ดปีแล้วนะครับ ก็ เริ่มเป็นสวนขึ้นมาพอสมควรนะครับ หลังจากได้บำรุง ไป สามสี่ ปีนะครับ ก็ต้องลำเลียงมา ทีละ ลูกนะครับ ค่อยๆวาง ให้มันเข้าบ่า ในแต่ละลูกนะครับ ก็จะใช้ รถแมคโคร ที่ใช้ขุดตอยางครับ ปรับทัวร์ด้วยครับคันนี้สำหรับปรับทัวร์ สำหรับการปลูกปาล์มในร่องห้วยด้วยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เลยต้อง มา ช่วยฝังท่อตรงนี้นะครับ อันนี้ปรับดินขุดดินมาถมให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่างานค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างทำงานเรียบร้อย มีการ เกลี่ยพื้นดินปากท่อปรับระดับถมท่อ พร้อมที่จะถมถมหินแล้วก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่าก็อันนี้ครับ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ งานถือว่าเรียบร้อยนะครับ บดบดดินโดยการเดินแมคโครเดินไปเดินมา ให้ดินแน่นด้วยนะครับ ก็งานออกมาถือว่า ค่อนข้าง สวยงามครับ ก็จะได้ถนนสำหรับ ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของ แปลงหนึ่งได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะ สะดวกกับคนตัดนะครับไม่ต้องแบกปาล์มข้ามห้วย อีกต่อไปนะครับ